เจอยู่ใจนได้เลยนะวะสบายดีทำผู้สมเมื่อนี้เาผามาเบิ่งเขาเจาอีกครองน้าเดิมมานี้ยิมีไก่แนะนําการว่าเป็นยังเพินจังเห็ดครองนํำเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าผู้ใดสิพาไปเป็นไก่นําเบิ่งนะสถานที่นี่เดี๋นี้สบายดีพี่น้องพี่อ้ายเ้านันเอง เิาน้องมาเบิ่งมาก็อื๋ยก็ปพ้่ไอ้สาดีไปพาไปเบิ่งว่าสุพันแมนสุพันธว่าน้ำถ่วมเลยสิพามาเบิ่งปกติ้นะน้ำถ่วมตลอดเลยสุพันว่ะก็เลยพามาเบิ่งอืมจิตนาเปบามันบริกดี่เกี่ยวนะอคสกอไปตคนสถานที่นะเป็นเจ้ไงเป็นเจ้สองลูกน้องมาเได้จินตนาการอื ุ้ยได้ทันได้ทางเที่ยวสม,มัยขาบ้านเทาก็สิ่ทงที่เลยเลยทางเที่ยวเลยดิ่นเน็ตเลยคะอ้าจะพักเที่ยงนะสบายดีเปิดให้เบิ่ง่อยกว่าอันนี้เขาจะเส้นทางเที่ยวเลยอะเป็นห้อง อ๋ออันนี้ไลยอ๋อให้จงเป็นคองให้จงเป็นคลองไว้มาจาโรงงานอ๋อตอนแรกฮ่นุ่ว่าเขาจะสิเหตุเป็นทางหลัดเลยบาจักวัดสันเนี่ยนี่เปอนำร้าโรงงานใส่โรงงานโรงงานไม่ก็ขจารว่าโรงงานยังก็โรงงานนั่นสำหรับอันนี้เลยบ่โรงงานเป็นบอนตั้งสำหรับประธานดิอ๋อหยุดปล่อยน้าออกมา เป็นเขื่อนน่ะมาใช่ไหมอ๋อเห็ดเป็นเขื่อนอ๋อสิษสสังเขื่อนมันบ่อ๋อเฮาเดามาพิษเฮาว่าเขาจะสิษสังสะพานเนาะก็คือก็คือที่เขาพาไปเบิ่งเมื่อกี้เนาะ่านผู้ชมก็คือเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสประทานก็คือไปขายเป็นฟ้ายำรดน่ะนะเฮ็ดเป็นฝายไว้ตัวเขาจอกขนาดตาดีเนาะ หน้าตาพี่ทุกคนหล่อๆนั่งบุ้มบคือพอคอยมีคนบ่คือมีแต่เฮงขะเจ้าจายกันอยู่อ๋อท่านเทพห้องโค้ดนั่งอยู่จุดหน้าจุดข้างหน้านี่กันหลายคนอือมาทำเมาส์ทำเมาส์เที่คอ เด้อจะไปแล้วลาคลิปไหนเด้อบ๊ายบายขอบใจหลายๆเอากระติธรามไกลว่าเขาเจาเห็นอะไรเนี่ยไกลเข้อย่าง,งลุบลบเลยเออเอา,เอา,เอาสบายดีอีกรอบอไปปะทินไปทางในต่อไปพูด ไเบบ่งมองก็จะเหตุป็นคลองไปเทนูทล,ลงไปโอเคปะ<า> <บา S 2> ขออภัยในความบกสะดวกทางเวน้นสายส้ยส้มืทททททอทางเว้นทางในกรเจกกำลังมัดลวดมัดเล็กกันมัดเล็กมีเจะเมองเลอจะเทมัดแบบมันออเดทงเลยะ พาพามาเบิงคือเป็นเจ้าของโครงการนี่แหละจินตนาการเป็นลำเลิศา <c oughs> ขั้ yep. ขวขวัวไต่ธรรมสมไต่ขัว อัลเลอสบายดีถ่ายโอ้ยถ่ายถ่ายเป็นบรรยากาศพอดีของลังงามพอดีพูเดอรจอยไปเอาเขาจับเมือนแล้วเขาจับกาพนังพักพอนนเะเปลี่ยนคิวกัน สบายดีคนมัดเล็กฮัลโหลแนโมฮีนกันเลยเห็ <c oughs> นตาตามันแดดนเดนนนิน่วเทหนยตามาทานผู้ชมมาเยี่ยมย้ำข้าเจ้าพากันเห็ดคองนำ้ำมาเยี่ยมย้มหอดมองหอดบอด <c oughs> ยิ <ój inne Mystery> ้มย <mit> <middle> ิมยิ <Middle> so, like so other, so, like ้ม oh. สิองแน่เว่ากันไดอยู่บ้านได้ก็ซุมเตาฮะนะดงเห็นดงเห็นอ๋ออยู่ดงเห็นเอาก็มีน้องไผ่อยู่ดงเห็นพี่กันแต่ทางบ้านอยู่ดงเห็นแท้ๆอยู่บ้านนาอันบ้านพังโฮอ๋อสบายดี แล้วสบายดีเจ้าคึ้นน้ำบิงจังสั้นมักดืออ่ะอ๋อใครอยู่ลองยี่หมอบำเฮาอยู่อันนี้คือมะขามน่าเล็นเนาะมีช่องหาหื่หายเดียวน้ำมุงบอเฮ้ยชื่อชัดดียูน้ำมุง ทำเหมอนกันพี่น้องกระดาษพักระเช้าลำไแตกริดชมมาด้วันนีะ้เี่วมากัเดชด้อพี่เนาโอ้ยคันท่า่าข้าเจ้าอยากเนาะก้อยแจ่วมาให้ข้าเจ้าคับาเนาะก้อยเจ่วหานี๊ดกระด้พี่น้องอันเป็นเหมนบ้านทุ่งเนะอ๋อกูเดาผู้ใดมาถึไก่แทะจีตากระแดกเพี่น้องจีดกระแดกเเม้นเแซบบระแดก เดือมเดือดตีนอย่างไปอย่างมากหู้ซึกดจะกระโดดลงน้ำถาผสมอยากลงนี่เหลือเกินห่อนวันนี้พากันมาตากแดดเล่นน,นี้นคือกระปาปูนคือไม่เด้ออันนี้คือ,อยังเกาะก้กอยปูนแม่หม่องก้อยปูนจร,จริงๆริงเขาจะกกมีรถเทอะไรถามผสมมีรถบางใส่ปูน อคนหลายคนอาจสิบอะไ้มาถ่ายเบิ่งนะว,ว่าอาประเทศลาวเฮากะโบมเป็นประเทศลาวมองเดียวเนะาะจะก็เป็นเขตของเมืองสองคอนที่เพิเ่งจะพัฒนามันมีแบบนำถั่วม,มาสองปีแล้วค่จะจากกันมาพัฒนาใหม่เฮ้ยบอกไปน้ำกระเหม่ยไปน้ำแข็งผสมหอนแดดโบมเม็นยังไงแดดเผา เบื้องแดดเบื้งแดดนะเปียงๆเลยจะสะบัดเรือความเป็นคนแหรอท่านผู้ชมจะเผาเดินดีมากเมันแด่ม <laughs> ันแด่เหลือเกินเทปูนก็จะวาดวันแล้วก็จะก,ะจก,กะต็ตอกไปแล้วก็เทปูนตะลายะตะลาย,ะ,ลายะบอกคือเขาเคยเฮียนมาเนี่ยแหละจริงๆเคยเียนมา

เพื่อบอยพื้นแล้วมันสุดกรยังเด่นปล่พื้นสุดที่มองผักจะใช่เวลาผักพูดผักูขูบนนองชาเดนนอนครับนอนครับงนี้้าบนนอนอยากเขามาหลักเล็กอ๋อเมนละแมนมันคนนั่นนั่นลายคนคนขี้หลักลายเนาะก็คื้ลายเขาบนนเขาลากขนาด ว้าวมหกองอดกันตอเทนโอ้บเจ้าบุญ่อนเาเจ้ากเล็กซียเ่่าาเจเป็นเอาขบหรือบุคบมาจากบริษัทนั่นน่ะเลซี่ข้นาเ่าเสียเกาเสียยาเอามาบุคบอยากเลยแ่เล้กีมันบานนอกถ้ามันคุนหากินนั่นน่นเกิดขึ้นลายแม่แมนแมเจ้าก เอาไปแล้วครับบุ้มีเงินไขเงินช้อนโดยขอบใจลายเด้อเดยมีแต่โตบักง่ามีหอดหัวคอคลายโอ้หัวบาลานซ์แต่มีแต่เติมงามๆแล้ววะโตเหมืนเล็บนี่คือบ่อนกดกมยธานพอนอนเออโกมยังบอเอิญบุเป็นเลยมือหัวก็เจ้าเอิญเอียงบางก็เจ้าหักมือนไ ใล้แต่เขาจอมมีมูฉันอยู่ใกล้เพื่อนเ้าก,ก็ใช้เมื่อผักอยู่เพื่อนนะดอกเมื่อผักอยู่เพื่อนสงสารเนาะนอนห่างลูกห่างเมียม,มาแล้วเ้าจะัไม่เห็นพี่สบายดี เออบดสบายดีปัแดดต้องสบายดีแดดก็ต้องสบายดีคือเกาวะท่าไรล่ะทอดไรทอดนเท่าไร ขอมูลการหลบกลิ้งข้าราชการเผด็จเบียดไปกันเขาถ่ายไปเรื่อยๆจริงๆขันข้างเขาบ้านเท้าได้สนิทก็โอเคอยู่ได้วยเนี่ยนี่คนทางนะเรียบเนียนดีมาเบิ่งกมองเห็ดเห็ดยังกอเข้าวเจียยังวะจนรับประทานก็คือเขื่อนนั่นเองท่านผู้ชมเขื่อนยูเซ <ส>เซ่ลาล้วฮะน้ำมันเคยถ,วถ,วถว่วนัถ่วมาสองปีแล้วเขาจาะก็เลยไม่เห็ดเขื่อน,น,น, <the> นอันนี้แทนถ่วตลอดแม่นมาถ่วตลอดแน่ลงไปนะท่านผู้ชมมืนหยาบๆมืนตีน,ขนาาเขาประธานอภัยเดินบอเขามาตีนมืนเท้าสูงขนาดเลย <c oughs> แนมลงไปแต่คนตัวน okay, ้อยๆนึ n oy, n ่งเขาจกดินเนาะสุดเคนเอามเคียนยาวมดเลนหนาลัวเนาะอุ้ยพนักเขาเะน้เซนักทั้งผลละหานำบัลละหานำทนผสมพนบบัลละหานำลองลงไปในลองลงไปในกระเข่าอัน เช่นห่าน้ำคือเราบัตรเอียงนั้นบานรสองคอนนะลองไปผุ่นกับบัตรสองคอนอะไรอะไรเจ้าถิ่นอธิบายด้วยเจ้าถิ่นอธิบายพระเจ้าเสิเห็ดอะไรต่อพระเจ้าสิแบบว่าเห็ดข้องเห็ดทำการผลิตทำการผลิตสิบบมีนา ปีแต่มีสึงปเห็ดบุได้น้นมถั่วม,ม,มก็เลยทำการผลิตเห็ดหน้าแหลก<อ>แล้วก็พากันเห็ดคล้องไปมันมันก็คือห,หน้าปีมันเห็บดบุได้น้มถั่วมตายหมดสองปีแล้วเนาะ้อยเนาะสองปีแล้วก็เลยก็จะมาทำชนประธานานี่างเงี้ยเลยเห็ดหน้าปังไปเรลย,ลยอืมนะ เห็ดนาปีมันเห็ดบดได้เด้เห็ดลายน้มถั่วบดได้ยินยังเห็ดเห็ดเมื่อยแบนแล้วเนาะต่อไปกับโยังบวหวยนาคนนะว่ะสิเดี๋ยวเห็ดนาประจำปีแบบไหนจะเถื่อบอมคือสุประดิเห็ดอะไรแบบเก่านะเนาะเห็ดรอกแบบเก่านั่นไม่ได้เห็ดหน้าแหลงอย่างเดียวเห็ดหน้าแหลงสบายดีไอ่สบายดีค่ะไม่จะทางแขวงใดเนาะสวรรค์นี่แหละสวรรค์เท่านี้อ๋อ ฮะกระสางได้จากเดือนอะไรลงมือเดือนสิบสองเลลงมือเดือนสิบสองแต่หลังตั้งแต่น้ำถ่วมมาแล้วเนาะก็เริ่มต้นเลยเพิ่งกระซิเคิร์นกล้องเขาเพิ่งซองเลยกซิเคิร์นกล้องเขาจักหน่อยนี่ป้าดำจะให้เบิ่งน้ำเซน้ำเซยังนี่อยู่อือเดลงไปต้นนำเซ่เด้๋ พู้ยังห้ทำผสมเบิ่งพูนไกลๆเพื่อก็เจ้าเล่นน้ำบรรยากาศดีขนาดเลย มาถ่ายข้าเจ้าพร้อมแล้วก็มาให้ข้าเจ้าติดตามเจ้าคลองนำได้ทำมือตรงสไตล์เป็นภาษาไทยตัวหนึ่งนะลุยเดี่ยวตัวลุยเดี่ยวเป็นภาษาไทยเวียดนามวะอ๋อไอเราเป็นคนเวียดนามเราบอกเมื่อกี้ว่าคนสวรรค์เจ้าอีกคนซ้ำเนียงทั้งอันทั้งใต้บอกปาร์เซ่บอก ถ่ายถึงบ้านด้วยถูกทางแถวปุซมทางเขาลงมาใจบอคลิปนี้ต้องขอขอบคุณตัวเองมากเลยนะเจ้าคะอยากให้ทาถผู้ชมได้เบิ่งนากันเถอะนะเลยบม่ได้ถ่ายตอนไม่ได้ถ่ายลงมาคานลงมาตั้งบ่ได้เดนมันตั้งไร่ไร่ลงมา เดียวเบิ่งที่เนาะโัวขางลุมอยากให้ทำผู้ชมได้เบิ่งนำกันอุ้ยมีน้ำไหลลงมาอ๋อนื้อน้ำโบผู้ว่าทับเพื่อหยังทาำผู้ชมเพื่ออยากฮู้อยากเห็นโอ้ยน้ำเย็นในนที่นี่น้ำเห็นน้ำเลยเยอะน้ำอ่าเอื้อยเฮาพามาเฮาก็อยากฮู้อยากเห็นพอเฮาอันนี้เขาเจ้าดูดน้ำเออขึ้นไปในี่อง ากัเมนนะคะกระพากันมาโมนี่มาแล้วก็บุกคอรดหม่องฮอดบอรดอุ้ยมึงนะพูสูงเลยแท้คุณมองข้าลงมามองขึ้นลงมาคุณนะคุณ สบายดีทุกคนสบายดีธรรมุส้มทุกทางเป็นเซลล์อยู่พาแนมลงมาโตขจจ้นนิดน่อยหรือนะมาลงมา พู้นั้นคือนางผูเดียวบ่งทรงขจะเกษตรบิดเมืองบิดคืนเนาะกอมีไฟผู้สปอร์ไลท์สอดมาเขาจะบอกใครในบ่นนอน้ำพันดอกาะว่าเขาจะเห็นวิ่ง ไม่ฮะป่ปนดั่ๆถอดน,นันนะ ขอจบคลิปเพียงสำน้ก่อนนะทางผู้ชมไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้าสบายดี